ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์จังหวัดชุมพรได้มอบสมุนไพรไทยนะคะให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะเพื่อนำไปส่งมอบให้กับประชาชนได้รับประทานถือว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันตามแบบฉบับของภูมิปัญญาไทยติดตามได้ใน MedeeToday ค่ะโดยนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีรับมอบยาสมุนไพรจากพระมหาขวัญชัยอัคชโยเจ้าอาวาสวัดน้ำตกหรือวัดคีรีวงศ์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรจำนวน หนึ่งแสน แคปซูลเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นยาสมุนไพรไทยทางเลือกในแคปซูลนั้นมีส่วนผสมของสมุนไพร ห้า ชนิดค่ะ ห้า ชนิด หนึ่ง แคปซูลประกอบไปด้วยฟ้าทลายโจร เงือกปลาหมอ หนุมานประสานกาย พลูคาว และก็กระชายค่ะ โดยหลังจากนี้นะคะทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดจะนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่สนใจใช้ในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า โดยทางด้านของเจ้าอาวาสวัดน้ำตกหรือว่าวัดคีรีวงศ์ได้ทำสมุนไพรแจกให้กับชาวบ้านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเจ้าอาวาสวัดน้ำตกหรือว่าวัดคีรีวงศ์ได้ทำสมุนไพรแจกให้กับชาวบ้านตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อให้ทานเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สูตรยานี้นะคะมาจากหลวงปู่พันจันทสิริอดีตเจ้าอาวาสวัดบรรพตวิสัยจังหวัดชุมพรเคยช่วยชาวบ้านเมื่อสมัยหนึ่งร้อยปีที่แล้ว หลังจากนี้ค่ะจังหวัดก็จะนำไปมอบให้แก่โรงพยาบาลท่าฉางโรงพยาบาลสนามและก็ในพื้นที่ต่างๆนะคะส่วนหนึ่งนั้นก็จะเก็บไว้ที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อไปขอบคุณภาพข่าวจากผู้สื่อข่าวในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณนพพรมลิทิพย์ค่ะ
ยาสมุนไพรเป็นที่เรียบร้อยนะครับในลำดับนี้ก็จะได้เรียนเชิญท่านวิชุติ
MedeeTV ทีวีของชาวนคร